สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครขอ เลขเด่นล่างตัวเดียว เดินยาวๆสูตร AA นะครับลงจริง ปีใหม่นะครับลงจริงงวดแรกก็คือ ปีใหม่ นะครับ วันที่2/1/68 สูตรนี้เดินยาวนะครับผมย้อนให้ดู 1 2 3 4 5 6 7ผมย้อนให้ดู7งวดแล้วแต่สูตรนี้เดินประมาณ11 12งวดเลยนะครับผมย้อนให้ดูแค่7งวดงวดที่ผ่านมาได้เลข5เนี่ยฮะลงงวดแรก ตอนรับปีใหม่เลย5ออก51นะครับ5ก็มาที่หลัก10เด่นล่างตัวเดียวนะครับ สูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมาครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับที่หลัก10ล่าง5แล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่2นะครับเป็นสูตรที่2นี่ฮะสูตรนี้ฮะ <coughs> เป็นสูตรเก่าเหมือนกันแต่สูตรนี้เป็นเด่นประจำช่องนะครับผมให้เป็นเด่นประจำช่อง เลข5มาชนกับสูตรนี้พอดีเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ผมเน้นไปที่เลข5นะครับอันนี้เด่น2ตัวมา1ตัวประจำช่องแอดถอนนักคำนวณงวดที่ผ่านมาชุดสรุปผมก็ให้4กับ5ก็คือตามสูตรนี้เลยนะสูตรนี้ผมใช้จริงนะครับบอกไว้ก่อนงวดที่ผ่านมานะครับเป็นตัวเด่นเลย4กับ5ก็ออกค่า1มาที่เลข5ฮะเลขเด่น2ตัวประจำช่องนะครับเข้า เอามาต่อกันงวดที่3ฮะ <coughs> เป็นเลขเด่นล่างแบบ2ตัว สูตรที่1นะครับ ลงให้งวดแรกเหมือนกันงวดที่ผ่านมาสูตรได้5กับ9นะงวดที่ผ่านมาสูตรได้5กับ9เป็นเลขเด่น2ตัว อันนี้ไม่ประจำช่องนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรเลขเด่นไม่ประจำช่องนะครับ แต่นะครับสูตรนี้ผมนำไปแค่เลข5ตัวเดียวนะครับนำไปแค่เลข5ตัวเดียว นะครับเพราะว่านะครับ <coughs> 5เนี่ยมันมาชนกับสูตรวิ่ง ล่างประจำช่องก็คือเลข5 4กับ5นะครับแล้วก็5มันก็มาชนกับเลขเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ด้วยฉะนั้นผมงวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่เลข5ล่างเพราะ3สูตรนี้ชนกันที่เลข5ทั้ง3สูตรเลยนะครับ ก็เต็มอิ่มเลยฮะล่างใครขอล่างมางวดนี้ คลิปนี้จัดให้ฮะ3สูตรเลยเป็นสูตรเก่าทั้ง3สูตรนะครับก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอทอนนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า เลขจะออกตัวไหนงวดที่ผ่านมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกๆงวดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็อาศัยทำตามสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็เน้นไปที่เลข5ล่างก็เอาตามสูตรนี้มันก็มาออก5 1นะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนอ่ะมาดูวิ่งล่างแบบ2ตัว นะ งวดที่ผ่านมา <coughs> ตามสูตรนะครับได้5กับ9นะตามสูตรงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ นะครับผลออก5 1นะครับ ผลออก5 1 5 1 5 1 5เนี่ยมันไปชนเยอะที่สุดเลยทั้ง3สูตรเลยงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลยนะ <coughs> ถูก งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนฮะเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรเก่านี่ฮะวิธีทำ ฮะนำหลักพัน1ครั้งบวกร้อยบน1ครั้งบวก10บน1ครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ นะครับ เอาบวกกันดู0 2ได้2 2 0ก็ลงท้ายเลข2 2บวก2ลงท้ายเลข4นะครับ4บวกเพิ่มไป1แต้ม ก็ได้เลข5ได้เลขตัวเดิมฮะสูตร ได้5กับ9นะครับอันนี้บวกเพิ่มไป4แต้ม นะครับ ได้เลขตัวเดิมฮะ5กับ9นะครับ ที่เด่นล่าง อันนี้ไม่ปักหลักนะ เด่นล่าง ไม่ปักหลักมาได้ทุกหลักพูดง่ายๆ2ตัวมา1ตัว วันนี้ได้เลขตัวเดิม5กับ9 <coughs> ลงจริงให้งวดที่2งวดประจำวันที่17นะทับ1ทับ68ระหว่าง5กับ9ตัวไหนจะมาฮะนะครับรอลุ้นกันนะเดี๋ยวไปเทียบอีก2สูตรนะ ไปเทียบอีก2สูตร คลิปนี้ชนกันทั้ง3สูตรเลยเด้อชนกัน3สูตรนะเทียบชนให้3สูตรนะ มาต่อกันกับสูตรที่2ในคลิปนี้อันนี้เป็นเด่นประจำช่อง <coughs> แอททอนนักคำนวณนะครับ2ตัวมา1ตัว นะครับ เลขเด่นงวดที่ผ่านมาสูตรเลขเด่น2ตัว มา1ตัวได้เลข4กับเลข5นะครับได้เลข4กับเลข5ผลออก5 1ผลออก5 1 <coughs> 5ฮะ เป๊ะเลยตามสูตร4กับ5 5มาที่10นะหลัก10 10ล่าง อ่ะ ทีนี้สมาชิกดูดีๆสำหรับสูตรนี้นะ สูตรนี้ผมให้สมาชิกดูดีๆ ครับ มันชอบมาหลัก10นะ มันชอบมาหลัก10ครับสูตรนี้ ชอบมาหลัก10ผมลง ให้กี่งวดผมย้อนให้ดู ผมลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะสำหรับสูตรนี้แต่ผมย้อนสูตรให้ดู1 2 3 4 5 6รวมทั้งงวดที่ผ่านมา ลงจริงให้งวดแรกกลายเป็นงวดที่7 7งวดนี้นะครับ งวดแรกนี่มาที่หลัก10ล่างงวดที่2นี้0ก็มาที่10ล่าง มาหน่วยด้วยงวดนี้ ก็มา10ล่างหน่วยด้วย งวดนี้3มา10ล่างมีงวดนี้ฮะ ที่ออก6 1นี้1มาที่หลักหน่วยมาที่หลักหน่วยแล้วก็ สอออก2 1 2มาที่หลัก10อีกงวดที่ผ่านมา4กับ5 5มาที่หลัก10 1 2 3 4 5 6 7 7งวดมาหลัก10 6งวดหลักหน่วยงวด1ฉะนั้นสูตรนี้เน้นไปที่ หลัก10ล่างนะครับ เน้นไปที่หลัก10ล่างอ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยนะ นำเลขท้าย3ตัวหน้า ครั้งที่1ฮะมาตั้งไว้ งวด เลขท้าย3ตัวหน้าครั้งที่1งวด เมื่อวานเมื่อก่อนนี้ที่ออกนะครับออก4 4 6นะครับก็เอานำหลักร้อยเลข3ตัวเลขท้าย3ตัวหน้า เลขท้าย3ตัวหน้า เลขเดี๋ยวโทษทีฮะเลขท้าย ไม่น่าจะใช่นะเลขท้ายเดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่จริงๆด้วยเลขท้าย ไม่ใช่ฮะโทษทีฮะสมาชิก เลขหน้า เป็นเลขหน้านะครับเลขหน้า เลขหน้า3ตัวท้ายครั้งที่1งวดที่ผ่านมาออก4 4 6 4 4 9ก็เอา4หลักร้อย4บวก4 4 4เป็น8 8บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข9ชนกันแล้วฮะ2สูตร วันนี้ได้เลข เพิ่มไปแต้มหนึ่ง ได้8กับ9นะครับสูตรนี้ เดี๋ยวค่อยมาเทียบชนให้ทั้ง3สูตร งวดนี้ได้8กับ9เด้อ นะครับ ลงจริงให้งวดที่2ฮะงวดประจำวันที่ นะครับ17นะทับ1ทับ68เดี๋ยวค่อยมาเทียบชนให้สูตรนี้ได้8กับ9นะครับ เอามาดู สูตรสุดท้ายฮะ ล่างตัวเดียวเดินยาวๆเลยทีเดียวสูตรนี้ผมลงให้ในช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะเอาไปลงหน้าเพจให้ด้วยนะสูตรเพราะสูตรงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข5เยอะเลยนะที่หลัก10ล่างผม งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข5ตัวเดียวนะครับผลออก51งวดที่ผ่านมานะก็เข้าเต็มๆเลยฮะอันนี้เดินยาวเลยนะครับ5มาที่หลัก10ถูกฮะ ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกก็เต็มๆเลย นะ ก็ ครับ มาที่10ล่างฮะเลข5ตัวเดียวเลยงวดที่ผ่านมา อ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำตามนี้เลยนะฮะสมาชิกนะ ค่อนข้างจะบวกกันยาวอ่ะเดี๋ยวบวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันสูตรนี้นะครับ0บวก0ได้0บวก0ก็ได้0 0บวก5ลงท้ายเลข5 5 4ลงท้ายเลข9 9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก7ลงท้ายเลข2 2 2บวก4คงที่นะลงท้ายเลข6อ่ะสูตรนี้ไม่ชนเพื่อนฮะได้เลข6ฮะ อ่ะ ใครชอบเลข6ฮะ ตัวเดียวเลยนะงวดที่จะถึงนี้ นะครับ ก็พิจารณาเอานะฮะ6ตัวเดียวนะครับสูตร เด่นล่างมาได้ทุกหลักสูตรนี้ <coughs> ลงจริงให้งวดที่2เหมือนกันนะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกงวดนี้งวดที่2ลงจริงงวดประจำวันที่17/1/68รอลุ้นกัน นะครับ สูตรนี้ได้เลข6นะครับตัวเดียวเลย มาได้ทุกหลัก อ่ะ มาเทียบให้ดูนะงวดที่ผ่านมานะครับ3สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าทั้ง3สูตรเลยนะ นี่ฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ ชนกันที่เลข5ทั้ง3สูตรนะครับ งวดนี้ชนกันที่เลข9 2สูตร นี่ฮะชนกันที่เลข9 2สูตรนะครับสูตรแม่นๆทั้ง3สูตรเลย ไม่ชนก็คือเลข6ฉะนั้นนะเหมือนงวดนี้มันจะมาเหมือนงวดนี้หรือเปล่า เนี่ยชนกันที่เลข2 2สูตรไม่ชน ก็เลข1ก็ออก2 1นะอย่างเช่นงวดนี้ชนกันที่เลข1 2สูตรงวดนี้ไม่ชน ก็ออก6 1งวดนี้ มันจะออก9 9 6ไหมครับ มาชนกันที่เลข9 9 6 6 9ไหมพิจารณาเอานะครับ9669ชุดเดียวเลยชุดสรุปผมมีฮะ96 9669ล่างงวดนี้อ่ะใครชอบก็จัดใครขัดก็มองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ